รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ความฝันเกิดจากนิมิตขณะนอนหลับ หรือเป็นความทรงจำจากอดีต หรือเป็นเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ความฝันนั้นทำนายได้ตามกาลเวลา แต่ก็ยังยึดถือตำราที่ครูบาอาจารย์ท่านรจนาเอาไว้ ฝันกลางคืนเขาบอกว่าจะเป็นจริง ส่วนฝันกลางวันนั้นเล่า เขาบอกว่าเหลวไหลไร้สาระ ฝันที่ดีต้องตีเป็นตัวเลขได้ผมอาจารย์ทองพญาเย็น พยากรณ์ความฝันแบบอย่างรู้บนล่างไม่ต้องวิ่งหรือเดิน เทวดา ฝันเห็นเทวดา คนเราเนี่ย มักเชื่อกันว่า กินมากก็ฝันมาก นอนมากก็ฝันมากคิดมากก็ฝันมาก วันนี้ เรา มานำเสนอเรื่องราวของความฝันเรียกว่าฝันเห็นเทวดาหรือ ฝันเห็น บุคคลที่มีอำนาจวาสนาคนใหญ่คนโตฝันเห็นพระมหากษัตริย์ฝันเห็นพระราชินีฝันเห็นพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์ต่างๆ ที่ทรงมี พระยศยิ่งด้วยอิสริยศอิสริยศักดิ์ ฝันเห็นเทวดาเขาบอกว่า เป็นสิริมงคล ถึง 80% ด้วยกัน ถ้าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ นำพาความเป็นสิริมงคลนำพาการมีโชคลาภวาสนาถูกหวยรวยเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นบนล่างวิ่งเต็งโต๊ดต่างๆก็จะมีโชคมีลาภเขาเรียกว่า ฝันเห็นเทวดาเทวดาจะมาให้คุณฝันเห็นเทวดาเทวดาจะมาให้โชคฝันเห็นเทวดาเทวดานั้นก็จะมาให้ลาภ เขาเรียกว่า ถ้าฝันเห็นเทวดาก็เทวดานี่ก็มีหลายองค์แล้วฝันเห็นองค์ไหนเป็นยังไงเป็นอย่างไรมีผลอย่างไรมีตัวเลข ที่เกี่ยวกับความเฮงความรวยยังไงวันนี้รายการฝันพยากรณ์นำเสนอเรื่องราวของความฝันที่ ฝันถึงเทวดา ถ้าคุณฝันเห็นเทวดาเนี่ยโบราณก็บอกว่าจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ ทำสิ่งใดๆก็จะประสบความสำเร็จทำสิ่งใดๆก็จะเฮง เขาเรียกว่าจะ ปัง จะดังจะสุข โขสโมสรมีความสุขมากๆเขาเรียกว่าชีวิตที่เคยลำบากลำบนลืมตาอ้าปากไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินเขา นะก็อาจจะฝันเห็นเทวดาเทวดามาให้พรให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้มีเงินมีทองมีโชคมีลาภหรือทำธุรกิจก็จะได้ออเดอร์ใหญ่ๆหลั่งไหลเข้ามามีใบสั่งซื้อมีคำสั่งซื้อมีการเจรจาต่อรองเซ็นสัญญา แล้วก็ได้รับเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาสามารถจะซื้อสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์รถยนต์บ้านที่ดิน นะ ได้อย่างง่ายดาย ถ้าข้าพเจ้าเห็นฝันท้าวมหาพรหม ท่านท้าวมหาพรหมนี่เขาเรียกว่าเป็นเทพ ที่ลิขิตชีวิต เป็นเทพที่เขาเรียกว่า พรหมลิขิตกำหนดให้ชีวิตเป็นไปต่างๆนานาตามความเชื่อพระพรหมเนี่ยมีสี่หน้า แต่ที่จริงในตำนานเดิมเนี่ยพระพรหมเนี่ยแกมีห้าหน้าแต่หน้าที่ห้าเนี่ยแกมองขึ้นสวรรค์เขาเรียกว่ามองในที่ไม่ควรมองนะ ก็จะโดนพระศิวะเนี่ยเอาตรีศูลตัดหน้าหนึ่งออกมาก็กลายเป็นเหลือสี่หน้าเขาเรียกว่าเป็นท้าวมหาพรหมสี่หน้าแต่เดิมพระพรหมมีห้าหน้านะฮะ ถ้าใครฝันเห็นท้าวมหาพรหมไม่ว่าจะเป็นพระพรหมเอราวัณพระพรหมสหัมบดีพรหม นะพระพรหมธาดาหรือพระพรหมองค์ต่างๆที่มีความเคารพนับถือเนี่ย ก็จะมีโชคมีลาภดวงที่กำลังตกดวงที่กำลังแย่ย่ำแย่เต็มทีเนี่ย ก็จะดีฟูลอยขึ้นมานะ มีความสุขมีความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขมั่งคั่งมั่งมีอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขถ้าฝันเห็นพระอินทร์นะฝันเห็นเทวดาที่เป็นพระอินทร์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณพระอินทร์เหาะมาพระอินทร์ถือวชิระนะ มาเข้ามาในความฝันพระอินทร์เข้ามาบอกว่าโอ้ นี่นะเราจะมาอยู่ด้วยมาช่วยให้ คนที่ฝันนะมีโชคมีลาภนะมีวาสนาบารมีจะเป็นที่รักเพราะว่าพระอินทร์นี่แกมีนางฟ้ามีนางสนมเยอะเขาเรียกว่ามีเมียเยอะนะพระอินทร์เนี่ยใครเขาปรารถนาที่จะ ไปเกิดนะในสวรรค์ไปเจอพระอินทร์ทั้งนั้นนะฮะ เขาเรียกว่าพระอินทร์เนี่ยแกจะมี ภรรยาหรือมีเมียนี่เยอะมากถ้าใครอยากมีเสน่ห์ นะอยากมีเมตตาก็ให้บูชาพระอินทร์นะใครอยากมีแฟนเยอะๆก็ให้บูชาพระอินทร์แต่ต้องเลี้ยงได้เหมือนพระอินทร์นะ ถ้าเขาเลี้ยงไม่ได้ก็อย่าไปมีเขาจะตีหัวเอา แต่ถ้าฝันเห็นเทพมาชุมนุมกันเยอะแยะเขาเรียกว่าเทพสมาคมนะ เทพเขาก็มีชมรมอยู่องค์เดียวบางทีก็เหงา นะก็มีการสมาคมขับร้องฟ้อนรำเล่นฮอตเล่นหมากรุกนะ แชทมาอาจจะมีกลุ่มไลน์ก็ได้เราก็จะรู้เพราะว่าสมัยนี้ก็เป็นสมัยที่ เราไปไหนมาไหนก็แชทนะมีไลน์กลุ่มนะมีไลน์กรุ๊ปมีไลน์มี Messenger มี Facebook เทพบนสวรรค์ท่านก็อาจจะมีโซเชียลของท่านท่านอาจจะแชทหากันว่าวันนี้เรามาสมาคมนะ เสวย ผลหมากรากไม้เสวยของทิพย์ให้มีความอิ่มหนำสำราญเสวยบุญเสวยบารมีถ้าใครฝันเห็นเทพสมาคมจะโชคดีนะจะโชคดีมากเลยจะมีโอกาสถูกหวยหรือจะฟันธงหรือจะยืนยันหรือจะนั่งยันนอนยันว่าถูกหวยแน่นอนถ้าใครเห็นเทพสมาคมแล้วก็จะ มีโอกาสนะได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งถ้าเป็นคนโสดคนม่ายก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตเรียกว่าอาจจะมีกิ๊กแต่ยังไม่ใช่เนื้อคู่เพราะเนื้อคู่ยังอยู่ประตูอีก 3-4 บานถัดไปนะยังไม่ถึงเวลาก็จะมีกิ๊กก็มีแน่มีคนเข้ามาในชีวิตมีอะไรให้เป็นสีสันพอหอมปากหอมคอมีแน่แต่คู่แท้นั้นยังไม่ใช่นะจ๊ะ นะถ้าฝันเห็น เทวดาโกรธนะเทวดาโกรธเทวดามาชี้หน้าอุเมอุเม มึงนี่นะ อย่างนี้เทวดาโกรธท่านว่าจะมีเคราะห์นะต้องเร่งไปสะเดาะเคราะห์นะทำบุญทำทานนะถวายสังฆทานไปปฏิบัติธรรมรักษาศีลสมาทานศีล5ศีล8ศีลอุโบสถศีลนะสักหนึ่งพระท่านว่าจะบรรเทาเบาบางจากเคราะห์ร้ายกลายเป็นดีลงไปได้และเทวดาท่านบอกว่า เครื่องเซ่นเครื่องไหว้เนี่ยมันก็จำเป็นนะลูกนะแต่ว่าถ้าจะดีเนี่ยเขาเรียกว่าขอการปฏิบัติบูชานะเพราะเทวดาเนี่ยเขาเรียกยังมี กามนะมีการเสพกามหยาบละเอียดแต่ท่านศึกษาเรื่องของเทวดาเนี่ยเขาเรียกว่ากามาพจรสวรรค์ทั้ง16ชั้นฟ้า หรือแค่เราเรียกว่ากามาพจรหรือกามาพจร คือก็มีการเสพกามตั้งแต่โอ้โหแบบ ถ้าคุณไปศึกษาจริงๆเนี่ยจะเห็นว่า ทำไมคนถึงอยากมาเป็นเทวดาเพราะเทวดาไม่ได้ละกามนะ การละกามนุ่งไปอยู่ในชั้นพรหมชั้นพรหมยังไม่ละกามเลยเทวดาบางทีเคยเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นบุตรธิดาเป็นบริวาร สถิตอยู่บนสวรรค์ก็เล็งเห็นโอ้เมียนี่อดีตเมียอดีตลูกอดีตพ่ออดีตแม่ นะกำลังได้ยากกำลังลำบากก็สามารถมาช่วยเหลือแต่เราจะต้องมีเครื่องเซ่นไหว้ เช่นหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้นะขนมนมเนยขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองแล้วก็ฝันเห็นได้เดินไปกับเทวดาเทวดาเดินจูงมือไปจูงมือไปนะ นะจะมีโอกาส แต่ไปท่องเที่ยวกับคนที่ตัวเองแอบรักแอบชอบนะอาจจะเป็นกิ๊กอาจจะเป็นคู่ครองเช่นสามีภรรยาไม่เคยพาไปเที่ยวไหนใช่ไหมวันนี้นะวันนี้เสาร์อาทิตย์หยุดยาวเราไป เที่ยวน้ำตกดีไหมไม่ เราไปเดินห้างไปหาอะไรอร่อยกินไหมไม่นะ ไปอย่างนี้เราไป ไหว้พระที่วัดสัก9 วัดดีไหมไม่อย่างเงี้ยถ้าฝันเห็นเทวดามันจูงมือเนี่ยคนที่ตอบไม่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 เนี่ยก็จะ พาไปมีโอกาสไปเที่ยวคู่รักคู่ครองนะเป็นกิ๊กเป็นคนที่คบหาดูใจมีโอกาสไปท่องเที่ยวทางไกลด้วยกัน ภายใน3 วัน 7 วันนั่นเองนะฮะ กรรมคัมภีร์เนี่ย สารตสังคหะเนี่ย ได้ อธิบายเกี่ยวกับความฝัน ของคนเราว่า มีอยู่ 3-4 สาเหตุใหญ่ๆด้วยกัน อันดับแรกเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุพิการนะ ธาตุพิการที่เกิดจากร่างกายธาตุในร่างกายดินน้ำลมไฟในร่างกายเนี่ย มันไม่ปกตินะ คิดมากกินมากนอนมากท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียเป็นไข้ เขาเรียกว่าธาตุพิการนะก็จะฝันไปฝันแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการฝันลมๆแรงๆ จะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นจริงเลย ข้อที่สองคือจิตสังหรณ์คือจิตใจผูกพันคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเก็บมาฝัน เช่นฝันว่าโอ้ นี่ผู้หญิงคนนี้ ทำไมรูปร่างหน้าตาสวยเหลือเกินทำไมหุ่นสรีระร่างกายสวยเหลือเกินคิดคิดคิดก็คือก็เก็บมาฝัน ที่เขาเรียกว่าการฝันเปียกนั่นเองนะฝันว่าได้เสพสมฝันว่าได้ ปฏิสัมพัทธ์ฝันก็คือคิดมากจะเก็บไปฝันเขาเรียกฝันแบบนี้ก็เรียกว่าฝันเพ้อเจ้ออีกเหมือนกันนะฮะ ฝันอย่างที่สามเขาเรียกเทพสังหรณ์ อันนี้คือฝันที่เชื่อถือได้ เพราะย่อมหมายความว่าเทวดาเนี่ยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านมาชี้ทางมาเตือนมาชี้แนะแนวทางว่าลูกเอ้ยนี่นะให้ระวังตัวนะ จะมีเคราะห์จะไปได้เจอที่ไม่ดีจะมีเรื่องราวนะ ก็เหมือนเป็น ไกด์ไลน์และเป็นแสงสว่างของชีวิตที่เทวดาท่านมานิมิตให้ดูก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง เขาเรียกฝันเนี่ย ก็จะมีความเป็นจริงและเชื่อถือได้ แล้วอย่างที่สี่ก็คือเรื่องด้วย กุศลกรรมกับอกุศลกรรมที่ศัพท์พระท่านเรียกว่าบุพนิมิต ก็คือถ้าทำกรรมดีนะทำความดี เทพดาท่านก็จะพานิมิตฝันแต่เรื่องดีๆนำพาเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต เขาเรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตคิดอย่างไรใจได้ไปอย่างนั้น นะ นี่คือเรื่องของการฝันที่เกิดจากกุศลกรรมถ้าเกิดจากอกุศลกรรมอกุศลกรรมคือการกระทำที่ไม่ดี การกระทำที่ขัดต่อหลักศีลธรรม ก็จะนำพาให้เจอเรื่องร้ายๆฝันร้ายฝันโดนผีหลอกผีหลอนผีตามฆ่าช้างไล่แทง โจรไล่ฟันนะ ก็จะไม่มีความสุขเรียกว่า มีความทุกข์ทั้งยามหลับทั้งยามตื่น นะ ถ้าฝัน เห็นเทวดาท่านมา หาหลายองค์เช่นองค์นั้นก็มาพระอินทร์ก็มาพระพรหมก็มาพระอิศวรก็มาพระนารายณ์ก็มาพระขันธกุมารก็มาพระพิฆเนศโอ้เรียกว่ามาเยอะแยะ ตะแปะขวดมาเต็มไปหมดเลย โบราณท่านว่ากำลังจะเสียคนรัก นะถ้าพ่อแม่ญาติพี่น้องเจ็บป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เขาเรียกว่าก็ให้เตรียมตัวทำใจ นะวางใจว่าโอ้สัตว์นี้หนอเกิดมาไม่เที่ยงมนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นะเกิดมาแล้วก็ตายจะเสียของรักจะเสียญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็จะถึงการพิลาไลยวายชน ตายไปนะ ก็เป็นเรื่องฝันที่เห็นเทวดามาหาหลายองค์ถ้าฝันเห็นเทวดานางฟ้าลื่นเลงบันเทิงเหาะเฉวียนไปมาโฉบเฉี่ยว เหมือนกับนกในเดเกลฟิวเฟ้าฟิวเฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่า จะมีคน ดีๆเข้ามาในชีวิต นะมาทำให้หัวใจที่มันแห้งแล้งเหมือนทะเลทรายซาฮาราเนี่ยมันชุ่มชื้นเหมือนไปอยู่ที่เดดซี แต่ทำไมถึงเปรียบเป็นเดดซีเพราะมันยังไม่ใช่ คนที่เข้ามายังไม่ใช่คนที่ใช่ยังไม่มาเขาเรียกว่าการซ้อมนะเรียกการซ้อมรักการซ้อมความรักนะฮะหรือถ้าคุณมีคู่แล้วให้ระวังให้ดีๆเลยนะถ้าคนโสดคนม่ายเนี่ย ฝันอย่างนี้ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตแต่ยังไม่ใช่เนื้อคู่นะเป็นคนที่เคยทำเวรทำกรรมร่วมกันมาชดใช้เวรกรรมร่วมกันพอถึงเวลาใช้เวรใช้กรรมหมดเนี่ยเขาเรียกหมดบุญหมดสนาก็จะจากกันไปเองด้วยดีทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าคนมีคู่แล้วนะมีครอบครัวมีคู่นะก็ระวังนะ จะเกิดปัญหามือที่สามนะ สามีของคุณอาจจะไปมีกิ๊กภรรยาของคุณอาจจะไปมีกิ๊กงี้ก็ให้ระวัง ให้ระวัยให้รักษาสถานภาพของครอบครัว อดทนอดกลั้นนะก่อกันนะครับการฝันนั้น เราเคยพูดในรายการฝันพยากรณ์ว่า จะมีการเจาะลึก วิเคราะห์ถึงช่วงเวลาของความฝัน ว่าฝันเวลาไหนจะเกิดขึ้นจริงฝันเวลาไหนจะเป็นการฝันเพ้อเจ้อฝันเวลาไหนจะเป็นฝันที่เทวดาท่านมาเป็นเทวสังหรณ์หรือท่านเทวดามาชี้ทางนะ เขาเรียกว่าฝันมันมี3ช่วงด้วยกันนะฮะ ฝันตั้งแต่หัวค่ำถึง2ยามหัวค่ำเนี่ยคนสมัยก่อนเขานอนแต่หัววันก็เริ่มประมาณนะทุ่มหนึ่ง6 โมงเย็นก็เขานอนกันแล้วแม้เขาไม่มีทีวีไม่มีโทรทัศน์ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี Facebook ไม่มี อะไรต่างๆให้มาเล่นอยู่ทุกวันที่โซเชียลนะ ก็ฝันเขาเรียกว่าฝันหัวค่ำถึง2ยามก็ ประมาณตีหนึ่งถึงตีหนึ่งตีสองประมาณนี้ฝันพวกนี้เขาเรียกว่าไม่อาจจะเชื่อถือให้เป็นจริงได้นะยังไม่ใช่นะถ้าฝันเวลานี้ก็คือฝันลมๆแล้งๆฝันเพ้อเจ้อไป นะฝันเวลายามสี่นะเวลายามสี่คือเวลาประมาณตีสามครึ่ง จนถึงตีห้า 6 โมงเช้าเนี่ยเขาบอกว่าฝันจะเป็นจริงนะถ้าเป็นฝันร้ายเขาบอกว่าฝันดีเนี่ย เขาก็ให้ ยกมือนะขึ้นไหว้กลางอากาศหรือไหว้กลางหาวเนี่ยไหว้เบื้องบนโอ้ขอบคุณนะที่มานิมิตให้ขอให้ฝันดีๆนี้จงเป็นจริงนะเวลาเราตื่นจากที่นอนมาถ้าฝันร้ายฉันให้ล้างหน้าสระผมอาบน้ำเรียบร้อยนะเป็นการแก้ฝันแล้วก็อธิษฐานว่า ได้ชำระสะสางสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายแล้ว นะขอให้ฝันร้ายที่เป็นอุบาท เป็นอัปมงคลเป็นอวมงคล จากร้ายจงกลายเป็นดีจากดีขอให้ดียิ่งขึ้นไปอย่างนี้คือ การแก้ฝันนะ สามคือฝันกลางวันฝันกลางวันนี่คือฝันที่จะไม่มีวันเกิดเป็นจริงได้เหมือนคนก็ชอบ พูดกันว่าโอ้อันนี้ฝันกลางวันแท้ๆฝันลมๆแล้งๆฝันกลางวันคือฝันที่ ไม่เกิดขึ้นจริงนะฮะฝันเกิดการกินเยอะการนอนเยอะการมีโรคประจำตัวการคิดมาก นะ แล้วฝันวันไหนจะเกิดขึ้นกับใคร ฝันวันไหนจะเกิดขึ้นกับใครโอ้โหการทำนายฝันนี่มันมีตำราที่ ครูบาอาจารย์ท่านวิเคราะห์เจาะลึกแยกแยะเหมือนการผ่าตัดเลยว่าจะต้องผ่าตรงไหนอะไรยังไงยังไงยังไงเนี่ย นะมีขั้นตอนที่เยอะแยะเพราะว่าโหราศาสตร์หรือโหราจารย์เนี่ย ในสมัยโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นวิชาสถิติคนที่ดูหมอแม่นและคนที่เป็นโหราเนี่ยจะต้องเก่งคำนวณนะ หมอดูคือดูว่า คุณเกิดวันไหน เกิดที่ไหนเกิดเวลาอะไร เกิดจังหวัดอะไรเกิดเดือนวันเดือนปีนะถ้าเป็นโหรจริงๆเนี่ยก็จะต้องถามว่าคุณเกิดที่ไหน นะเกิดตำบลอะไรเขาจะมี แผนที่เส้นลุงเส้นแวงเพื่อดูเวลาที่แน่นอนว่า บวกลบกี่วินาทีบวกกี่นาทีลบกี่นาทีกี่องศากี่เล็บตาทำมุมเวลาตอนที่คุณเกิดนะ มันมีดาว บนฟ้าเขามีดาวโคจรทำมุมโคจรดาวอะไรมาสถิตในลัคนาเป็นดาวประจำตัวอย่างนี้คือวิชาโหราศาสตร์ไม่ใช่วิชาห้อยโหนที่มานั่งดูทำนายไปมั่วไปเพราะฉะนั้น โหราจารย์หรือโหราศาสตร์คนที่เรียนวิชาโหราศาสตร์มาเนี่ย จึงต้องเก่งเลขเก่งดาราศาสตร์นะสมัยโบราณเนี่ย เขาเรียกว่าศาสตร์ศาสตร์ทั้ง16ประการ คือจะต้องเรียนนะคนจะมาตกใจว่าโบราณเขามีวิชาวิทยาศาสตร์อายุรเวชศาสตร์ไสยศาสตร์ วิทยาศาสตร์เภสัชศาสตร์นะ ทุกอย่างเป็นศาสตร์ที่จะต้องไปเรียนหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำนายฝันก็จะต้องมีองค์ประกอบ นะต่างๆมากมายเช่นว่าฝันวันอาทิตย์นะ เขาเรียกว่าจะไปเกิดขึ้นกับคนที่รู้จัก ถ้าฝันวันจันทร์น่ะเกิดแก่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ถ้าฝันวันอังคารเนี่ย ก็จะตกแก่พ่อแม่ญาติพี่น้อง ฝันวันพุธนะแก่บุตรและภรรยาแก่แฟนแก่คนรู้จักคบหามิตรสหายถ้าฝันวันพฤหัส พฤหัสนี่คือตัวแทนของดาวครูนะครูอาจารย์หรือผู้ใหญ่ นะโบราณอาจารย์ท่านกำหนดเรื่องคู่มิตรคู่เวรกันไว้ว่า อาทิตย์เป็นมิตรกับครู จันโฉมตรูพุธนงเยาว์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาเป็นคู่กันนะ ถ้าฝันเห็น ในวันศุกร์เขาจะว่าเกิดแก่สัตว์เลี้ยงหมูหมากาไก่แมวนะถ้าเกิดวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์จะเกิดแก่ตัวของคุณเอง อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิริมงคลอย่างสูงสุดในชีวิตนั่นคือการฝันเห็น ในหลวง การฝันเห็นพระราชินี พระบรมวงศานุวงศ์การฝันเห็นพระมหากษัตริย์ ท่านว่า ถ้าฝันเห็นในหลวงไม่ว่าพระองค์ใดก็ตามไม่เป็นรัชกาลใดก็ตามนะไม่เป็นสมเด็จพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะ มาราชวงศ์ต่างๆมาจนถึง สมเด็จรัชกาลที่1ที่2จนถึงรัชกาลปัจจุบันท่านว่าฝันแบบนี้เป็นสิริมงคล เป็นมงคลชัยยะอันวิเศษจะนำพาชีวิตของคนที่ฝันเนี่ยให้ไปประสบความสุขความเจริญความรุ่งเรือง นะฝันเห็นพระราชินีก็จะเป็นผู้ที่มีโชคลาภ นะมีวาสนานะสามารถเป็นที่รักที่เมตตานะจากผู้รักผู้ใหญ่จากคนที่มีอำนาจวาสนาจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งฝันเห็นพระบรมวงศานุวงศ์แม้ว่าจะเป็นฝันเห็นสมเด็จพระเทพฝันเห็นสมเด็จพระเจ้า ลูกยาเธอพระองค์ต่างๆพระเจ้าน้องนางเธอพระองค์ต่างพระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่มีโชคมีลาภสามารถมีการเสี่ยงโชคมีการ ตัวเลขอันเป็นมงคลเรียกว่าการฝันเห็นในหลวงพระราชินีนี่เป็นมงคลของชีวิตเพราะท่านนั้นเชื่อว่าเป็นอวตารของมหาเทพมหาเทวีอันศักดิ์สิทธิ์สถิตมาจากสวงสวรรค์มาปกครองประสบไพร่ฟ้า ประสบนิกรให้มีความสุขมีความเจริญให้แผ่นดินอยู่เย็นเป็นสุขให้ร่มเย็นเป็นสุขเป็นพระบารมีที่ เราประชาชนชาวไทยได้เกิดมาอยู่ภายใต้ร่มบารมีของพระองค์ท่าน นะครับเพราะนั้นการฝันในช่วงเวลาต่างๆฝันที่เป็นบุพนิมิตฝันที่เป็นเทพสังหรณ์ฝันที่เป็นธาตุพิการฝันที่เพียงจิตคิดสังวรนะก็จะเป็นความฝันที่รายการฝันพยากรณ์นำเสนอและตีแผ่ในแง่มุมของความเชื่อของตำราของความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสู่ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการฝันพยากรณ์ ทุกชีวิต มีสิทธิ์จะฝันทุกชีวิต ฝันทุกวันทุกคืนทุกเดือนทุกปี ขอให้ความฝันของทุกคนประสบความสำเร็จและมีความสุขครับ ฝันเห็นเทวดาฝันเห็นนางฟ้า ฝันเห็นเทพยดาองค์ต่างๆฝันเห็นพระมหากษัตริย์พระราชินี พระบรมวงศานุวงศ์โชคดี มีมาแน่นอนเป็นโชคลาภอันอุดมเป็นมงคล เสี่ยงหวยรวยเบอร์ กิจการการงานประสบความสำเร็จร่ำรวย มั่นคงมั่งคั่ง ฝันเห็นเทวดาเป็นมงคลแต่ฝันเห็นเทวดานั้นเล่าจะต้องเศร้าแน่นอน ฝันเห็นเทพเทวานางฟ้าพระมหากษัตริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเป็นมงคล ฝันแล้วร่ำรวยมีโชคมีลาภ ฝันเห็นเทวดามีเลขมงคลครับ ความฝัน คือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่าเชื่อกินมากแล้วฝัน เช่นนั้นคนอ้วนคงฝันกันทุกคืน คืนนี้ หลับฝันดีทุกท่านครับ